คือสังคมกับกฎระเบียบของ โลกใบนี้กันแล้วกันนะคะ สังคมโลกกฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตาม ยุคสมัย ปรับเปลี่ยนไปตามการเติบโตของผู้คนนะคะ คนยุคใหม่เนี่ยมีทัศนคติในการใช้ชีวิตและการทำงานที่แตกต่างจากคนยุคเดิมอย่างสิ้นเชิงนะคะ คนยุคก่อนยุค baby boomer หรือว่า Gen X เนี่ยก็จะมีทัศนคติในการทำงานอีกแบบหนึ่งนะ คนยุคนี้ก็จะให้ความสำคัญกับการจัดสมดุลในชีวิตมากขึ้น work life balance ชีวิตการทำงานก็ทำเพราะว่าจะต้องดำรงชีพ ในขณะเดียวกันชีวิตส่วนตัวก็ต้องให้เวลาด้วยเช่นเดียวกัน แตกต่างจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่จะแบบอุ้ยทุ่มเททั้งชีวิต ทุ่มเทให้กับเรื่องงานทั้งชีวิต จนหลงลืมเรื่องราวส่วนตัว หลงลืมครอบครัว หลงลืมการดูแลตัวเอง จนทำให้เกิดผลกระทบในชีวิตต่างๆ นานามากมาย เผลอๆชีวิตที่เราทุ่มเทไปให้กับงานเจ้านายอาจจะไม่ได้เห็นด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าในยุคนี้มันมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นในขณะเดียวกัน องค์กรก็ต้องการคนทำงานที่จงรักภักดีแล้วก็อยู่ยาวกับองค์กร ไม่อยากให้ปรับเปลี่ยนไปไหนบ่อยๆ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะหาคนมาทำงานได้ง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อสองอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เนี่ยมันจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานที่ใช้กันมาตลอด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุดเริ่มต้นว่าในสัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน เราต้องทำงาน 5 วันหรือ 6 วันแล้วหยุดเพียงแค่ 1 วันเท่านั้น เราใช้แบบนี้มาอย่างยาวนาน แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปและในอนาคตอันใกล้ หลักการนี้จะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงค่ะ และตอนนี้หลายประเทศหลายบริษัท เริ่มต้นเรื่องนี้แล้วอย่างถาวร เปลี่ยนวันทำงานจาก 5 วันเหลือเพียงแค่ 4 วันเท่านั้น แล้วให้พนักงานหยุด 3 วัน 3 วัน <laughs> ให้พนักงานหยุด 3 วัน แถมยังได้รับเงินเดือนปกติด้วย นี่คือเทรนด์ค่ะ นี่คือเทรนด์ที่อย่างตอนนี้ล่าสุด บริษัทหลายแห่งในอังกฤษเริ่มต้นทำเรื่องนี้อย่างถาวรแล้ว หลังจากที่ได้ทดลองไปนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็ประสบผลสำเร็จในแง่ของความสุขของพนักงาน และในแง่ของประสิทธิภาพของการทำงานด้วยนะ รวมถึงตัวของพนักงานเองเนี่ยก็ จากก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินว่าคนยุคนี้จะมีภาวะ burnout คือหมดไฟในการทำงาน เพราะว่าโอ้โหชีวิตมันหนักหน่วงมันทุ่มเทกับการทำงานมากจนแบบมันหมดไฟไม่อยากจะตื่นขึ้นมาทำงานแล้วเกิดภาวะซึมเศร้า แต่พอทดลองในการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์โอเคขึ้นค่ะ ภาวะ burnout ลดน้อยลง จึงทำให้หลาย ๆ บริษัทบอกว่าโอเค วิธีการนี้มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นฉันจะใช้วิธีการนี้มี ให้พนักงานทำงานแค่ 4 วันแล้วก็หยุด 3 วันอย่างถาวรนะคะ จุดเริ่มต้นของเทรนด์การทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์เนี่ยย้อนกลับไปนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ซึ่งก็หมายถึงนั่นแหละการลดวันทำงานจาก 5 วันเหลือเพียงแค่ 4 วัน โดยยังได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนนะคะ เทรนด์นี้เริ่มได้รับความสนใจตั้งแต่ในช่วงปี 2021 ถึง 2022 หรือว่าช่วงยุคหลังโควิด เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องปรับตัวจากการจะต้องเดินทางไปทำงานที่ออฟฟิศเท่านั้น พอโควิดทุกอย่าง shutdown จึงต้องมีการปรับตัวทำงานที่บ้าน work from home นะคะ แล้วก็พลิกโฉมไปจนกระทั่งพอหมดโควิดแล้ว ก็ปรับเปลี่ยนเป็นการทำงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้นเป็นแบบไฮบริดทำงานระยะไกลอะไรก็ว่ากันไป จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเทรนด์การลดชั่วโมงในการทำงานก็เริ่มมาแรงนะคะ ต่อมาในปี 2024 ก็มีรายงานว่าพบว่าเทรนด์ทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์ได้รับความสนใจมากขึ้นทั้งในอเมริกาและก็ทั่วโลกค่ะ มีผลการสำรวจเขาศึกษาอย่างจริงจังกับเรื่องนี้นะคะว่าพอลดการทำงานแล้วเนี่ยมันจะทำให้บริษัทมีประสิทธิภาพได้รับผลกำไรน้อยลงไหม มีประสิทธิภาพในการทำงานน้อยลงหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ มีผลการสำรวจของ Work in America นะคะของสมาคมจิตวิทยาอเมริกันพบว่า 22% ของผู้ตอบแบบสอบถามที่เขาได้ทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์ บอกว่านายจ้างของพวกเขาเนี่ยมีนโยบายในการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นจากปี 2022 คือแปลว่า จำนวนของบริษัทที่ เห็นความสำคัญของเรื่องนี้มีมากขึ้น ขณะที่มีองค์กรอย่าง 4 Day Week Global ค่ะ ซึ่งเขาได้ทำการทดลองระบบการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์ทั่วโลกเลยนะคะ เอาโมเดลเนี้ยเอาไปให้หลาย ๆ ประเทศได้ทดลองกัน ปรากฏว่าบริษัทที่เข้าร่วมทดลองในโครงการพบว่าพอใช้การทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์ การลาออกของพนักงานลดลงถึง 42% ค่ะตัวเลขเยอะมากนะคะ รายได้ของบริษัทเพิ่มขึ้น 36% และอัตราภาวะหมดไฟเบิร์นเอาท์ของพนักงานก็ลดลงถึง 64% ด้วย คือมีแต่ดีกับดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงทำให้หลายบริษัทนั้นตัดสินใจในการมาใช้วิธีการนี้มีนโยบายนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยล่าสุดตามรายงานของ The Guardian นะคะ บอกว่าในปีนี้มีบริษัทต่างๆในสหราชอาณาจักรถึง 200 บริษัทค่ะ ครอบคลุมพนักงาน 5,000 คนได้นำระบบการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์มาใช้ โดยกลุ่มธุรกิจที่นำร่องใช้นโยบายนี้มากที่สุดนะคะ ก็คือบริษัทด้านการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์ มี 30 บริษัทที่ปรับใช้ระบบนี้ ตามมาด้วยองค์กรการกุศล 29 แห่ง องค์กรด้านเทคโนโลยี IT ซอฟต์แวร์ 24 แห่งนะคะ แล้วก็มีพวกบริษัทที่เป็นภาคธุรกิจที่ปรึกษาการจัดการ ก็มีการเสนอให้พนักงานทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์อย่างถาวรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ของมูลนิธิ 4 Day Week Foundation คือมีมูลนิธิอย่างจริงจังเรื่องนี้เลยนะคะผอ.ชื่อว่าโจไรค่ะ เปิดเผยว่าแนวคิดการทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ มันเชยไปแล้วค่ะมันถูกคิดค้นมาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วมันเป็นรูปแบบการทำงานดั้งเดิมค้างคามาจากยุคก่อนหน้าและมันก็ไม่ตอบโจทย์กับการทำงานในยุคปัจจุบันนี้ค่ะบริษัทในสหราชอาณาจักรหลายร้อยแห่งรวมถึงหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นบางแห่งก็ได้ทำการพิสูจน์แล้วว่าการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์โดยไม่หักเงินเดือนพนักงานเนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้กับทั้งพนักงานแล้วก็องค์กรค่ะด้วยเวลาว่างที่เพิ่มขึ้นในแต่ละสัปดาห์ทำให้พวกเขามีอิสระในการที่จะได้ใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นเติมเต็มมากขึ้นเมื่อพนักงานมีความสุขมากขึ้น มันก็จะส่งผลมาถึง การทำงานด้วยทำให้ผลงานมันก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะโดยการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์เนี่ยนะคะได้ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของงานแต่จริงๆแล้วเอาตามความเป็นจริงมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกบริษัทก็ได้โดยรวมแล้วเนี่ยบริษัท 200 แห่งเหล่านี้ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนค่ะในการที่จะนำเอานโยบายการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์มาใช้พวกเขาต่างบอกว่าวิธีการนี้ระบบนี้เป็นวิธีการที่ดีมากๆในการดึงดูดและรักษาพนักงานเอาไว้ไม่ให้ลาออกไปทำงานบริษัทอื่นแล้วก็ยังทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะโดยงานวิจัยของสมาคมจิตวิทยาอเมริกันชี้ให้เห็นว่าการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์นั้นช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มความพึงพอใจให้กับพนักงานแล้วก็ยังช่วยลดต้นทุนบางอย่างขององค์กรได้ด้วยอาจจะหมายถึงเรื่องของ ค่าไฟต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะลดลงเพราะว่า1 วันของบริษัทที่มันแบบ นะมันจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆนานากับการมาทำงานที่ออฟฟิศของพนักงานถ้าลดตรงนี้ไปได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้องค์กรประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะคะโดยอย่างไรก็ตามระบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกองค์กรค่ะมีข้อมูลบอกว่าในบางอุตสาหกรรมการบีบอัดเวลาทำงานให้น้อยลงจาก 5 วันเหลือเพียงแค่ 4 วันอาจจะส่งผลตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าปริมาณงานมันยังเท่าเดิมอะแต่ถ้าคุณเอาระบบการลดวันทำงานแปลว่าพนักงานจะต้องทำงานให้เสร็จ จาก 5 วันก็ต้องบีบอัดมาให้ทำงานให้เสร็จภายใน 4 วันอันเนี้ยภาวะหมดไฟมันก็อาจจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการค่ะแล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจร่วมกันนั่นคิดว่านะมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันขององค์กรแล้วก็ของพนักงานด้วยว่าอย่างเงี้ยโอเคไหมถ้าโอเคแล้วคุณจะไหวไหมกับการที่เคยทำงาน 5 วันแต่คุณจะต้องลด เวลาทำงานเหลือเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นแต่ว่าคุณอาจจะต้องทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคแล้วคุณได้มีเวลาหยุดมากขึ้นเป็น 3 วันแบบนี้มันก็น่าจะทำให้ทุกอย่างนั้นไปได้อย่างสวยงามนะคะโดยแม้ว่าการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์จะมีข้อดีมากมายแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกองค์กรอย่างแท้จริงค่ะความสำเร็จของแนวทางนี้จึงขึ้นอยู่กับการวางแผนอย่างรอบคอบแล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละธุรกิจด้วยแต่มันก็มีผลการวิจัยว่าถึงแม้ว่านะในปัจจุบันนี้ มันเพิ่งจะเริ่มมีหลายๆบริษัทเริ่มปรับเปลี่ยนแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะมีผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าในอนาคตข้างหน้าอีกประมาณสัก 5 ปีข้างหน้า เทรนด์ในการทำงานของพนักงานโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนไปนะคะ มีผลการวิจัยของ Spark Market Research แสดงให้เห็นว่าพนักงานรุ่นใหม่ มีแนวโน้มจะต่อต้านรูปแบบการทำงานแบบเดิมมากที่สุดค่ะ เรียกคนในวัย 18-34 ปี คือเป็นคนวัยทำงานคนรุ่นใหม่เลยนะคะ เขาไปถามคนรุ่นใหม่ 18-34 ปีในอังกฤษ 78% เชื่อว่าการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์จะกลายเป็นมาตรฐานในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ เขาเชื่อว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเทรนด์นี้มันจะมาและมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานของทุกบริษัทว่าจะทำงานเพียงแค่ 4 วันต่อสัปดาห์เท่านั้น ในขณะที่ 65% บอกว่าพวกเขาไม่ต้องการจะกลับไปทำงานออฟฟิศแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้วนะคะ โดยคนหนุ่มสาววัย 18-34 ปี ซึ่งจะเป็นกำลังแรงงานหลักในอีก 50 ปีข้างหน้ากำลังแสดงให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะกลับไปสู่รูปแบบการทำงานแบบเดิมๆอีกแล้ว คนกลุ่มนี้นะคะยังบอกอีกว่าสุขภาพจิตและการปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมให้ดีขึ้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานของเขา ดังนั้นการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์จึงตอบโจทย์ต่อการดำเนินชีวิตของเขาในสำหรับคนรุ่นใหม่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้หลายประเทศเริ่มแล้ว ประเทศไทยของเราก็อาจจะยังไม่ได้มีแนวความคิดในเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ อาจจะเริ่มมีบ้างนะคะอาจจะเริ่มมีบ้าง แต่ว่าการที่จะปรับบรรทัดฐานจากทำงาน 5 หรือ 6 วันไปเป็น 4 วันเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็อาจจะเป็นการปฏิวัติการทำงานเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าหลายๆ บริษัทในต่างประเทศเริ่มมีแล้ว ก็ไม่แน่อีกไม่นานนี้ บริษัทในประเทศไทยก็อาจจะเริ่มต้นในการทำงานเหลือเพียงแค่ 4 วันต่อสัปดาห์ก็ได้